สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็มีนกนะครับ มาให้พี่น้องดูอีกนะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ผมแบ่งมากับพ่อเม้าครับพี่น้องครับ ตัวล่าสุดนะครับ 13 แดงนะครับ ซึ่งผมปิดนะครับ การแบ่งไปก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอามาห้อยไว้ตรงที่เมื่อกี้ครับ ที่เอาเจ้าห้วยยางนะครับ มาเทียบคู่นะครับ ซึ่งนกมันตกใจครับ มันตื่นตกใจแมวนะครับ ซึ่งแมวนี่จะเดินตามพื้นบ้านผมนี่ประจำนะครับ ตามหน้าบ้าน ตามเนี่ยในบริเวณบ้านเนี่ยนะครับ ผมประจำเลยนะครับ ซึ่งนกเอามาวันแรกเลยครับ เอามาวันแรก ซึ่งเป็นกรงเดิมของเขา ผมยังไม่เปลี่ยนกรงนะครับ ผมก็เอาวางไว้หน้าตรงเมื่อกี้นะครับ แล้วทีนี้แมวมันเดินผ่านนะครับ ใต้กรงนะครับ ผม มันก็เลยดิ้นครับพี่น้องครับ ดิ้นทีนี้ดูตรงหัว หัวไปชนกับกรงนะครับ หัวชนกับกรงแตกครับผม หัวแตกอยู่ครับตอนนี้นะครับ ผมก็เลยแบบปิดการขายไว้ก่อนนะครับ นกตัวนี้นะครับนะ ขนชี้ขนเงืองนะครับ เห็นไหมครับ นั่นตรงหัวนั่นนะครับ นกนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับจิตใจมันนะครับจิตใจมันดีแต่ว่านกมันไม่เคยเห็นแมวเห็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่บ้านพ่อเมานี่คือ หมานี่เยอะนะครับมีหมามีอะไรเยอะนะครับมันเลยทำให้แมวไม่กล้าเข้านะครับอันนี้บ้านผมแมวเข้าออกได้สะดวกสบาย นะครับ ก็เลย ปิดการแบ่งนะครับก็ต้อง ขออภัยนะครับซึ่งหลายท่านก็โทรมาอยู่ครับแต่ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้มัน หายดีก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ไม่ได้รับจองไม่ได้อะไรไว้นะครับนก ตัวนี้นะครับเป็นนกนะครับสองกุกนะครับสองห้อย นะครับสองห้อยนะครับเสียง น่าจะประมาณเสียงกลางนะครับกลางไปใหญ่นะครับสำหรับนก ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับผมมันก็ เรียกก็คูอะไรเมื่อกี้เห็นลงคลิปปีกด้วยนะครับผม อาการก็ตรงหัวแตกก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นนิดนึงนะครับผม ก็ตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับวันที่เอามาเลยนะครับผมตื่นเช้าขึ้นมาก็โอ้โห โดนเลยครับพี่น้องครับเห็นเลยนะครับว่านกนะครับตกใจแมวนะผมก็ได้ยินอยู่นะ ครับพี่น้องครับผมได้ยินอยู่ว่ามันดิ้นนะครับมันดิ้นอยู่หน้าบ้านนะครับเนาะ ก็ จับมานะครับตอนแรกตั้งใจก็ว่าจะมาแบ่งนั่นแหละพี่น้องครับก็เลย มันมีปัญหานะครับถ้ามีปัญหาแบบนี้ก็จะไม่ แบ่งนะครับแน่นอน นะครับจนกว่ามันจะหายนะครับ เพราะว่า คุณภาพมันต้องมีครับผมถ้าไม่ดีเราก็ผมก็จะไม่ส่งให้อยู่แล้ว นะครับนกเนี่ยนะครับสังเกตเลยว่าผมเอามาเท่าไหร่เนี่ยผมจะไม่ได้กำไร นะครับก็จะเอามาเท่าใดก็เอาแบ่งไปเท่านั้น นะครับนกสำหรับตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวก็หายครับผมหายแน่นอนสำหรับหัวที่แตกนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับขนาดเจ้านกที่ผมเอามาจากพ่อพัวนะครับ ที่มันบินตำกรงแตกนะครับผมแตกเยอะกว่านี้เห็นกะโหลกก็ยังหายแล้วนะครับอันนี้ปกตินะครับแต่ก็ยังมีเลือดนะครับมีรอยมีเลือดมีอะไรอยู่ นะครับ นกก็ ตั้งแต่เอามาก็ยังไม่ได้เทียบคูเลยครับพี่น้องครับเพราะว่า กะว่าจะ ตื่นเช้าขึ้นมานะครับว่าจะเทียบคูซะหน่อยนะครับ <laughs> ครับกลายเป็นว่าตื่นเช้าขึ้นมานะครับนกบินชนกรงหัวแตกครับพี่น้องครับ ก็เลยแบบ พักไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไม่แบ่งนะครับไม่แบ่งให้ใครนะครับทั้งสิ้นนะครับจนกว่ามันจะปกตินะครับนกตัวนี้ก็ เป็นนกนะครับตามที่พ่อเมาบอกก็คือได้เฉลย2ตัวแล้วนะครับนกนะครับก็ถือว่าเป็นนกใหม่อยู่นะครับยังไม่เกณฑ์จัดนะครับเมื่อกี้มีลงคลิปปีก็ยังไม่เก๋าเกมมาพูดง่ายๆแต่ก็มีคลิปแน่นอนนะครับนกตัวนี้ นะครับลงคลิปดิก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 เลยแหละเมื่อกี้เนี่ยนะครับ นะกำลังจะลงนั่นแหละครับถ้ามันเก๋าเกมก็คงจะ ไม่แน่อาจจะเป็นนกไปจากปักด้วยก็ได้นะครับบอกไม่ถูกนะครับแต่ถ้ามัน คลิปปีกแล้วมันจะดีนะครับดีแหละนะครับนกตัวนี้ก็ พร้อมเล่นนะครับขนมันไม่ร่วงแล้วนะครับนกนะครับขนมันร่วงไปแล้วนะครับ นะขนไม่ร่วงอีกแล้วนะครับสำหรับนกตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวรอให้ อาการนะครับหัวแตกอะไรหายก่อนนะครับ แต่ก็ไม่เยอะครับ ผมมีเลือด ซิบๆเฉยๆนะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ ส่วนคารมนั้นมันก็ยังไม่ออกมากครับนกนะครับ ยังไม่เกาประสบการณ์นก มันไม่ค่อยจัดครับนก เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปลองดูนะครับ แต่ผมว่า จิตใจดีครับนกตัวนี้นะครับ จิตใจดีแน่นอนนะครับส่วนนี้ครับดูครับ ตัวนี้จะแตกนะครับ นิดเดียวเห็นเป็นรอยเลือดซิบๆนะครับ เพราะว่ากรงพ่อเมานี่ผมดูแล้วนี่โอ้โหครับนึกว่าไอ้ทำสงครามมาใหม่ๆนะครับ ผ่านสงครามมาใหม่ๆนะครับ <laughs> ก็เป็นธรรมดาครับผม ถ้าผมเปลี่ยนใส่กรงนี้เนี่ยตอนแรกก็ไม่น่าจะนั่นนะครับ ไม่น่าจะแตกขนาดนี้นะครับนี่อันนี้ก็ แตกจนได้ครับมาดูลายครับพี่น้องครับดูลายสังเกตลายเอาครับ นก ผมว่า สวยอยู่ครับนกตัวนี้ นะครับ ก็ เอาไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คุณภาพนะครับที่ส่งไปมันต้องมีครับ ถ้าไม่ดีนะครับก็ส่งคืนครับนกนะครับถ้ามันไม่ดีก็ต้องส่งคืนหรือ ปล่อยไปนะครับเท่านั้นเองนะครับ ผมรับประกันนะครับตรงนี้นะครับ ทุกตัวนะครับ ถ้าไม่ดีส่งคืนเลยนะครับ ที่จับมานะแต่ก็ไม่ได้จับมาบ่อยนะครับ ไม่ได้ ทำมาเป็น กิจการหลักนะครับ ในการแบ่งนกแต่ว่านานๆทีไปเจอค่อยจับมานะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เอาไม่ดีก็ไม่เอานะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คุณภาพต้องดีนะครับ ก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ ผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ